สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ AllAboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่ ผม Alpha Team วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆกลับไปเล่นเกมในตำนานกันนะครับ นั่นก็คือเกม pangya นั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ย pangya คนกำลังกลับมาเล่นเยอะเลยนะครับ หลังจากที่เราเจอโควิดกันเข้าไปนะครับทำให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ยได้กลับมาถือกำเนิดใหม่อีกครั้งนะครับกับการเล่นเกมนี้เนี่ย เพื่อนใครที่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยจะรู้จักเกมนี้นะครับ น่าจะเป็นเกมออนไลน์ที่เปิดมานานที่สุดแล้วแหละ ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆนะครับ เท่าที่ผมลองนับมาเนี่ยมันเปิดมามากกว่า 10 น่าจะ 14 ปีแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยถือโอกาสกลับมาเล่นซะเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ย เนื่องจากว่าไม่ได้เล่นนานนะครับ ถ้าจะให้กลับไปคำนวณมือแล้วโฮอินวันเหมือนสมัยก่อนก็คงจะทำไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการคำนวณโดยใช้ Excel นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยคำนวณมือมาก่อนเนี่ย แล้วอยากกลับมาเล่นเนี่ย ผมแนะนำให้ลองเปิดใจครับ ใช้ Excel ช่วยคำนวณดูนะครับ มันจะทำให้เราเล่นสนุกมากขึ้นนะครับสำหรับสายคำนวณน่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับว่าใน Excel ตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะต้องใส่ค่านะครับ ผมจะอธิบายวิธีใช้เป็นแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เอาพอเข้าใจก่อนนะครับ ก็คือเนี่ย เราแค่ใส่ค่าในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า drive เนี่ย drive 262 นั่นก็คือหัวไม้หนึ่งเราอ่ะต้องมีความยาวอยู่ที่ 262 หลานะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ Excel ตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆคนที่ใส่การ์ดโลโล่เนี่ย หรือการ์ดที่เวลาเรากดเกรดแล้วมันจะเพิ่มหลาเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้นะครับสำหรับ Excel ตัวนี้ พูดง่ายๆว่าเราต้องอัพ power ให้ถึง 32 หน่วยอ่ะ เอ้ย 31 หน่วยอ่ะ ถึงจะเล่น Excel นี้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็แค่ใส่ระยะหลุมนะครับ ระยะหลุมเนี่ยเราจะใส่เป็นระยะเป็นทศนิยมนะครับ หรือว่าเป็นระยะจริงนะครับ แล้วก็หลุมสูงต่ำนะครับ อันนี้ความแรงลมนะครับ แล้วก็มุมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพพื้นนะครับ ก็คือถ้าเราอยู่บนพื้นไหนเราก็ใส่เลขเท่านั้นไป ส่วนเบรกเนี่ยก็คือลูกเอียงนะครับ แล้วก็กรีนนี่ก็เป็นกรีนเอียงนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ ต่อไปนะครับ Excel ตัวนี้มีท่าอะไรบ้างใช่ไหมก็จะเนี่ย มันก็จะมีท่าโทมาฮอคนะครับ โทมาฮอคไม้1 ไม้2 ไม้3นะครับ แล้วก็โทมาฮอคแบบกด double gate นะครับ หรือว่ากด2 gate อะ ต่อไปก็จะเป็นท่า backspin ไม้1นะครับ แล้วก็ท่า spike แล้วก็ท่า spike 2 gate นะครับ ส่วนอันเนี้ยโทมาฮอค 3i เนี่ยทำมาไว้เผื่อเพื่อนๆที่อยากจะเล่น สนามไอแคนนอนนะครับ เอาไว้โทที่ลมเบาๆได้นะครับ มันจะช่วยให้เรา มีโอกาส hole in one ได้ง่ายขึ้น ที่ผมใช้บ่อยสุดก็จะเป็น dunk นะครับ dunk ไม้1นี่แหละ ท่าเนี่ยคือเป็นท่าหากินเราเลยนะครับ ใส่องศาลมแม่นๆ แล้วก็ ให้ลายแม่นๆเนี่ยก็จะมีโอกาสตีลงได้ มากเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไปลองดูแล้วเนี่ยก็ ลงหมดเลยนะครับ ที่เหลือก็จะพลาดแค่องศาอย่างเดียวส่วน 1W 1PS เนี่ยก็คือหัวไม้1กด gate dunk นะครับ ส่วน 1W 30S นี่ก็คือหัวไม้1แล้วก็กด spin 30 หรือว่า spin สุดนั่นเองนะครับในการ dunk ไอ้ท่า2ท่าเนี่ยแนะนำว่าเรายังไม่ต้องไปใช้มันก็ได้นะครับ เพราะว่าคือถ้าเราเพิ่งกลับมาเล่นแล้วยังแบบว่า ใช้ Excel ไม่ค่อยคล่องเนี่ยผมแนะนำเป็นพวกท่า Tomahawk ท่า spike ท่า backspin แล้วก็ท่า dunk ไม้1เนี่ยมันจะ ดีกว่านะครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของ Excel ตัวนี้เลยก็คือ ผมจะมีหลุมพิเศษให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่น Ice Spa เนี่ยเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ วิธีใช้หลุมพิเศษตัวนี้เนี่ยเราแค่ใส่ ความแรงลมนะครับ กับองศาก็พอนะครับ ที่เหลือเราก็แค่เว้นลายนะครับ กับตีตามเนี่ยครับ ผมจะมีท่าตีบอกนะว่าเนี่ย สมมุติว่าหลุม 5 ที่ระยะ 275 หลาเนี่ยเราควรจะตีท่าอะไรนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นท่าโทมาฮอคไม้2 spin หน้า 18 นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ลายอาจจะยังไม่ชัวร์ 100% นะครับ แต่ว่าผมใช้แล้วมันก็ ลงอยู่นะครับ ข้างๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นบีมข้างหลุมนะครับ เวลาเพื่อนๆตีดังไม่ลงหรือว่าตีแป๊กเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่า เรายังมี Excel ไว้คำนวณแรงบีมข้างหลุมนะครับ ไม้ 6i แต่ไม้ 6i เราต้องห้ามใส่การ์ดบวกหลาเด็ดขาดนะครับ ต้องเป็นไม้ 6i ที่ยาว 140 หลาพอดีนะครับ แล้วก็ถ้ามันไกลเกิน 50 หลาเพื่อนๆก็ทำใจนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำไว้นะครับ มันจะ บีมไม่ค่อยลงนะครับ ก็เว้นลาย PB แล้วก็ตีแรงตามตรงนี้ได้เลยนะครับ PB ที่ใช้เล็งใน Excel ตัวนี้จะเป็น PB ใหญ่นะครับ หรือว่า เพื่อนๆต้องไปติ๊กถูกในขนาด Power Bar ในเกมครับ ติ๊กถูกไปเลยนะครับ แล้วก็เล็งตามนี้ได้เลย ส่วน PB หาร 4 ก็คือเราใช้วิธีการเล็งแบบกดชิปแล้วก็0นะครับ แล้วก็เล็งเอา หรือก็คือการย่อส่วน PB ลง 4 PB นั่นเองนะครับ มาเป็นอัตราส่วน 4:1 โอเค หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนระยะจริงเนี่ย ก็จะอยู่หน้า 2 นะครับ ก็คือหน้าที่เขียนว่า real distance นะครับ เพื่อนๆที่จำระยะโฮเป็นระยะจริงไม่ได้เนี่ย อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันจะเป็นระยะที่ติดทศนิยมนะครับ ก่อนเราจะใช้เนี่ย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นเราอยากจะโฮหลุมบูรากูลใช่ไหมครับ หลุม 2 อ่ะ เราดูก่อนมันเป็นระยะ 224 ใช่ไหม แต่อันนี้ระยะถ้าใส่อย่างเงี้ยผิดนะครับ เราจะโฮไม่ได้นะครับ เราจะโฮไม่ลง เราต้องมาดูระยะจริงก่อนเนี่ย มันจะเป็น 224.42 ใช่ไหม แล้วก็ใส่ 224.42 ไปนะครับ ส่วนค่าหลุมสูงต่ำเราก็ดูจากในเกมเอานะครับ แล้วก็ความแรงลม อันนี้เป็นองศานะครับ องศาลมขวางเนี่ยคือ 90 นะครับ ส่วนถ้าเป็นลมตรงเนี่ยก็คือ 0 นะครับ เพื่อนๆก็ ลองไปหาองศากันดูนะครับ หรือว่า ถ้าใครอยากหาองศาแม่นๆ เดี๋ยวผมจะมีวิธีบอกอีกทีนึงนะครับ แต่เป็นวิธีที่ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ เพราะว่าจะใช้ โปรแกรม Paint เนี่ยบ้านๆเรานี่แหละดูนะครับ องศาลมนะครับ Excel ตัวนี้ใช้ได้กับทุกขนาดจอนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นแบบเต็มจอหรือว่าไม่เต็มจอและขนาดจอเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราปรับ PB เป็น PB ใหญ่นะครับ มันจะใช้ได้กับทุกขนาดจอเลยสำหรับ Excel ตัวเนี้ย แนะนำนะครับ ถ้าเอาไปเล่นก็ให้ไปลุย ice spa ก่อน ส่วนไอช่อง PBA เนี่ยก็คือ เป็นช่องทาบแรงนะครับ เดี๋ยวไว้จะอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วอ๋อผมลืมบอกไป ผมเอา Data Sheet บางส่วนมาจากเพจ Microsoft Club นะครับ ได้คุยกับทางเจ้าของเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเอามาแจกได้นะครับ เพื่อนๆก็โหลดไปใช้ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบตรงไหนหรือว่า มันมีอะไรไม่ตรงหรือไม่ถูกใจเนี่ยก็สามารถปรับ อะไรกันได้เองเลยนะครับ เพราะว่าสูตรที่ผมใช้คำนวณก็คือไม่ได้ล็อกไว้นะครับเนี่ยฮะ เพื่อนๆก็ปรับกันได้ตามสะดวกเลยนะครับ ใครไม่ชอบตรงไหนแล้วเอ้ยตียังไงอะไรทำไมมันไม่ลงเลยอะไรเงี้ย จัดเองได้เลยนะครับ ไอหลุมพิเศษเนี่ยผมแนะนำว่า ตีตามผมเลยจะดีกว่านะครับ เพราะว่า ผมใช้เนี่ยมันก็ โอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ คือเอาไว้ตีกันสนุกๆนะครับลุ้นกันสนุกๆถ้าใครอยากตีลงบ่อยๆก็ แนะนำครับลองใช้ดูครับ เปิดใจใช้ดู สิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องใส่ องศากับเว้นลายให้มันตรงนะครับ ถ้าเราทำได้เนี่ย มันจะลงหมดเลยอะครับพูดง่ายๆขอแค่องศากับการเว้นลายของเราตรง อ๋อแล้วก็การกดสปินด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับไปเล่นต่อก่อนนะครับกำลังมันเลยนะครับตอนนี้สำหรับด่านไอซ์สปาเนี่ย เพราะว่าหามาขนาดนี้แล้วเนี่ยเราตียังไงก็ลงครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับถ้าใครมีอะไรอยากจะรู้เพิ่มเติมหรือว่า สอบถามเนี่ยก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปลองดูผลเทส Excel กันก็ได้นะครับเดี๋ยวหลังจากตรงเนี้ยผมจะพาไปลุยไอซ์สปาแบบเต็มรูปแบบนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าสวัสดีครับ